เข้าตีมารับมันเข้าตีมาเถอะ
ผมรับแล้ว
เอ้ยมันไปบวกเสื้อมันเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เสื้อบวก13หมอต้อมอยู่ไหนอะหมอต้อมต้อมหมอต้อมไม่ทันแล้วน่ะ
กำลังเข้ากำลังเข้า
แรงแน่เลยว่ะ
1 นาที 40หนึ่งนาทีเป๊ะหนึ่งนาทีเป๊ะหนึ่งนาทีเป๊ะ
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครบแล้ว
เข้ามาเลยต้อมเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้าแล้ว
โอเคโอเค
เหี้ยดอกยังไม่เสร็จเลย
<laughs>
ผมไม่มี เจ๊ปะชายเลย
อ่าพี่เป้ พี่เป้พี่เป้อ่ะเรียบร้อยพี่เป้
อุ้ย เกือบเกือบ
เกือบอะไร
ขาดอะไรวะเนี่ยบัฟ
เกือบลืมแลกสมุนไพรมาครับ
ฟูบัฟไปหน่อย
พี่บูบัฟผมด้วยนะ
ได้ครับเออลืมบัฟเลย เฮ้ยลืมหมอฮิวด้วยจันต้อมหมอเอาฮิวเลยก็ได้เดี๋ยวข้างไม่ทัน
เอ้ยได้ได้ได้
เจหมอฮิวเลยเจ
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว ยาผมครบป่ะวะข้างจอครบ ปานสามยา
โอ้ห้าแถวเรียบร้อยห้าแถว
ห้าสี่
เฮ้ยผมลืมบัฟ
เจอเสื้อบวก10
ม่วงให้อ่ะเอาบัฟม่วงไปลบกันนะ
ดอกครบ
ไปไป ปั้นก่อนไปปั้นก่อน มาก็หายแล้วเนี่ย ก็หายมา ไปปั้นปั้น เจอบัฟจีกูจะ
ไปไปลุยลุย
เฮ้ยเขายังไม่ออกมาเลยพวกธนูเล่นก่อนเลยเนี่ยทศกัณฐ์เนี่ยตัวเดียว เฮ้ยไม่ใช่ทศกัณฐ์เนี่ยนะ
เจอกู
14,000ล่วงล่วงล่วงแอเรีย
มาเดียว
ต้อมจันต้อมหายไปไหนจันต้อม
เดี๋ยวผมบัฟตัวเองเนี่ย แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยแอเรียโดนเจ็บอ่ะนะ
พิษอยู่พิษอยู่
เอาตัวกันก่อนใช่ไหม
เออจันต้อมมันไม่ออกมาเอาไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบัฟแล้วเก็บเออไปไปไป ลุย
จันต้อมช้าเกินจันต้อม
แต่ก็ได้หมื่น
เอาโพสกันนะ
เฮ้ยเอาตัวผมวาร์ปอีก
เอาแก้ผิดไม่ได้เอามาเว้ยเนย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ให้
เฮ้ยตัวผมวาร์ปไปวาร์ปมาตั้งแต่ตอน 2 ทุ่มแล้วนะ
ทศกัณฐ์นี่
เฮ้ย
อืม
ไม่ได้เอาแก้ผิดมา
วาร์ป
เด็กลาวเด็กลาวแก้แล้วแก้แล้วพี่ต้อมแก้แล้ว
ผมล่วงมาแล้ว
เอาเหรอแก้ไขวะเมื่อกี้
<laughs> เออ
ยังไม่ร่วงไม่ใช่เหรอ
เอ้ยในวงเหรอ
อ๋อเอ้ยผมแก้ก๊อตจันก๊อตนี่มาเมื่อกี้
900เฮียพิษ
พี่เอาตัวนินเด็กก่อนได้ไหมพี่
เฮ้ยผมลืมอะไรเปล่าวะ เหมือนผมลืมอะไรเลย
เอายิงใครอยู่ยิงใครอยู่
นินเด็กอะพี่นินเด็ก
เฮ้ยมันเอาปั้นนะวะ
นินเด็กอยู่
ยิงนินเด็กผมอะ
เล่นปั้นนะ
นินเด็กนินเด็ก หรือเอาทศกัณฐ์ร่วง
มายิงเด็กเออสวย
ทศกัณฐ์
แล้วร่วงแล้ว
สวย
ทศกัณฐ์
จานเป้ผมแก้ให้
อ่ะกลับมาปั้นก่อนปะ
ทศกัณฐ์
ปั้นก่อนพี่ปั้นก่อน
ร่วงร่วงร่วง
มันแบบนั้น
อ่ะปั้นก่อนมาก่อน เล่นแบบเขามั่งพี่
ไป
ดู
เอา
เอาใคร เอาใคร
มาอยู่เฮีย
หมอก่อน
มันเด็กนะมัน
นินเด็กนะ
นินเด็กนินเด็ก
ต้องรวมอาจารย์ต้อม
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
เอาร่วงแล้วเหรอ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
แกให้อยู่นี่ไหม
อ่ะทศกัณฐ์พี่ทศกัณฐ์
15,000
อ่ะล่วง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 
หนึ่งล้านเลย
ล่วงล่วงล่วง
ไอเฮงพี่
เอาใครครับ
ไอเฮงไอเฮง
มีหงส์แล้วไม่หรอมีหงส์ทำไมหรอมีหงส์ทำไมหรอมีหงส์แล้ววิ่งหรอ
ผมตีเฮงอยู่
มีหงส์แล้ววิ่งเหรอเราอ่ะ
เอาดิ
อ่ะไอเฮงอยู่
มีหงส์แล้วไง มีหงส์แล้วไงเอา
มีหงส์แล้ววิ่งหรอ มีหงส์แล้ววิ่งหรอ
เอาหงส์
อย่ามีเลยดีกว่ามั้งหงส์นะ ต้องเอานิดน้อยก่อนไหมครับต้อมตายต้อมแก้ไป
เออ
<chuckles> ผมตาย
อันนี้ก่อนเอานิดก่อน
ผมตาย
นิดก่อนนิดก่อน
อ่ะมาแล้วพี่
มาผมช่วยเขาแก้ก่อน นินหญิงเอ้ยนูหญิงไม่ใช่นินหญิงไม่ผิด ล่วงล่วงล่วง
โอเค นิดน้อย เจพี่หน่อย
อ่ะพี่ละพี่ อ่ะพี่ละ
10,000
เอายิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยไม่ร่วง เฮ้ย
ยิงอยู่
แข็งแข็งอยู่นะนินน้อย
โอ้
อ่ะล่วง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 
13,000
ล่วงล่วงล่วง
ปั้นปั้นปั้นพี่ปั้น
อะไรอะมาทำไม
เอาหมอมาแน่เออ
เองเองข้างวะเอ้ยเองไม่ข้างเองไม่ข้างเองไม่ข้าง
อ่ะมามาพี่มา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 
โอ้ยผมล่วงก่อนนะดิ
โดนจีโดนจี
โอ้ย6,000 เจ็บ
โดนจีพิษเลยพิษเลยเจมาพิษ
พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่
กำลังจะเกิดแล้วกำลังจะเกิดแล้ว
วิ่งไอ้สัตว์มีหงมีหงแล้ววิ่งอย่าวิ่ง
ไม่ทันแล้ว ผมหายข้างแล้วเหมือนกันว่ะ
มีหงแล้วทำไม
ข้างแล้ว
เองไม่ข้างนะเองไม่ข้างนะดีไป พิษไปไป
อ่ะพี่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  พี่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 
โอ้ยโอ้ยร่วง
เฮียตีหมอ
โอ้โหมีหงแล้ววิ่งตายตาย
เอาดิ
เฮงนะพี่เฮงนะเฮงนะ
แล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้ลูกแก้วผมหมดเลยว่ะพี่
พี่โยพี่โย
ผมไม่ข้างดิ
เล่นหมอเก่งจัง
พี่ให้โย
เห็นตั้งเมย์
พี่โยพี่โย
เห็นตั้งเมย์ข้างหลังวะเอาเฮงอยู่พี่เฮงอยู่
เอาใครครับ
ยิงผมยิงเฮงอยู่นี่
เองเหรอเฮ้ยผมไม่ข้างว่ะไม่เข้าอ่ะ
ข้างละมาข้างละมาข้างละเดี๋ยวนี้เหนือ
ถอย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 พี่
มันข้างละ
เฮ้ยนินหญิงโดนมาแก้ให้
ทศกัณฐ์นะ
ผิดได้
อ่ะล่วงล่วงล่วง
ผมเอาทศกัณฐ์อยู่นะ
น้อย
นินตัวเด็กตัวเด็กนินนินเด็กนินเด็กพี่นินเด็ก
ลองนินเด็กนินเด็ก สวย
พี่เป้มีพิษอยู่ใช่ปะเดี๋ยวผมเก็บลูกแก้วไว้ก่อนนะ
พี่โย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 
โอเคพี่
นะผมข้างแล้ว
ใจยังไงพี่โย
ตายตายตาย
เฮียผมไม่
ปั้นหน่อยพี่ปั้นหน่อยปั้นหน่อย
มีแก้ว่ะแก้ผมหน่อยดิ
ได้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 
แก้แล้วผมแก้แล้ว
ปั้นหน่อยปั้นหน่อยปั้น
สวยครับ
บอกนะโดนบอกนะเดี๋ยวแก้ให้
หน่อยปั้น
แต่แก้ผมคูลดาวอยู่อาจารย์ต้อม
ต้องแก้ละ
สวยครับ ผมเอานินแก้อยู่
มามาทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
โดนกันโดนกันต้องแก้ละเอ้าแก้ไม่ทัน
เออลวง
ล่วงล่วงล่วง
ล่วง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 
เอาใครครับ
เอาหันไอ
อุ้ยวาร์ปอีกแล้ว
เฮง
เห็นโลเห็นหมอมาเห็นหมอมา
เมื่อกี้ผมจะยิงหมอตัวผมวาร์ปกลับบ้านเลย เฮ้ย
อ๋อผมยังยืนฮิวอยู่นะ
โอ้ยล่วงแล้วน่ะ
มาแล้วมาอุ้ยไม่ทันโทษทีครับครู
เอาใครพี่
ผมเอานินเด็กอยู่นินเด็กอยู่
มันน้อยอยู่
นิดน้อย
มันน้อยอยู่
เอ้ยตัวผมวาร์ปตลอดเลยไม่รู้เป็นไร
ผมรวมสกิลแล้ว
ไม่มีใครวาร์ปมั้งเหรอครับ
นิดน้อย ไม่บาปไปไม่บาป
ไม่นะ
ใช่เหรอผมวาร์ปตั้งแต่2 ทุ่มแล้วนะ
นิดน้อยนะนิดน้อยนะล่วงล่วง
ร่วงร่วงร่วง
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
คนจักรแลขี้กากวาบเก่ง
ไม่ฟัง
<laughs>
โอ้โห
ไอเรียไม่พังแล้วนะไอเรียไม่พัง
ไอเรียไม่ข้าง
แอเรียเรีย
วิ่งแล้วมันจะวิ่งแล้วมันจะวิ่งแล้ว
เนี่ยผมดักไปแล้ว
ผมพิษซ้ำผมพิษซ้ำผม
มันข้างเลยว่ะเฮีย
ข้างแล้วพี่ตังเมตังเม
ข้างแล้ววะ
ตังเมตังเมพี่ตังเมหน่อยข้างหลัง
ยิงแล้วยิงแล้ว
อ๋อดิ
เอาไม่ตาย เอาหลบอีก อะไรวะน่ะ
ไม่โดนนะ
ยิงไม่โดนเลย
ล่วงล่วงล่วง
เออ
อันนี้
ล่วง
โดนนะ
น้อยมันน้อย
เอานิดน้อย ผมรวมนิดน้อยอยู่
ผมพิษผมพิษ
ล่วงดิโอ้หลบว่ะมันหลบมันหลบ
เฮ้ยผมติดปรสิตอยู่
พี่ดิกพี่ดิก
ล่วงดิ
เฮ้ย
หลบว่ะ
ผมร่วงได้ไงวะเนี่ยอ๋อสหายมัว ผมบังคับหมอ
เออ
เฮ้ยผมลึกไปว่ะ
ไม่ล่วงว่ะ
ลึกไปว่ะพี่ เอาใครอ่ะ
ถอยก่อนเออถอยกันถอยกลับถอยกลับมานิดหนึ่ง
เฮ้ยแก้แก้แก้
จะโดนอ่ะบอกเลยแก้ให้
เอา
แก้ให้นะ
ผมตีนี่อยู่นะพี่ไอ้ทศ
เอาใครนินน้อยหรือว่าทศกัณฐ์
ใครใคร
ผมตีทศกัณฐ์อยู่อ่ะอันนี้น้อยก็ได้พี่
อันนี้น้อยอยู่ เอาเท่ากันก็ได้เท่ากันก็ได้
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
อ่ะทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์
เท่ากันก็ได้ อันนี้
ล่วงล่วงล่วง
เออทศกัณฐ์ล่วง
น้อยน้อยน้อยต่อเลย
นิดน้อยนิดน้อย
เห็นหมอนป่ะเห็นหมอนป่ะ
นิดน้อย
หมอนมาเล่นข้างอยู่
ได้ครับ
จัดให้ โอ้โหหาย
ร่วง
เอานิดน้อย
นิดน้อยนิดน้อย
นิดน้อย
ยังไม่มีวะ
อันต้องผมแก้ให้แล้ว
มีแก้วะเจ๊
มี
สวยขอบคุณครับ
พี่มีพี่พิษอยู่พิษอยู่
เฮีย
แก้ผมคูลดาวน์
ไม่มีแก้ว่ะ
ผมพิษซ้ำพิษซ้ำ
ผมแก้ได้ผมแก้ได้บอกดิ
บอก
เออได้ได้ได้
บอก
เฮ้ยลองรวมวิชาเลยดูดิ
นิดน้อยนิดน้อยนะผมพิษอยู่พิษอยู่ ล่วงล่วง
ร่วงร่วง
เราประกันต้อง
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
เฮ้ยติดปรสิตแล้วนึง โอ้โอ้โอ้
น้องชาย
มามาทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ เอ้ยยิงดิเออ
แต่มันจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะโอ้โหเขามากันเยอะวันเนี้ย
พี่ปั้นหน่อย
เยอะอะไรเรามีกันสามคนเอง
ตามสูตร มันต้องบอกอย่างนี้ไงพวกมันอะสไตล์มัน
ทศกัณฐ์นะผมพิษแล้วผมพิษแล้วทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ใช่ไหม
พิษอยู่พิษอยู่
14,000โอ้ยทศกัณฐ์ไม่ร่วง
อันนี้น้อยนี่น้อยนี่น้อย
ล่วงล่วงนิดน้อยนิดน้อยนิดน้อย
นิดน้อยนิดน้อย
โอ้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 ยร่วงร่วงร่วง
พี่ถ้าว่างๆหันไปยิงป้อมไอ้ปั้นหน่อยนะพี่อ่ะปั้นเดี๋ยวปั้นก่อนปั้นก่อน
คนจากแรกผมรอแก้ให้อยู่
ทำได้แล้วนำแล้ว
พี่ปั้นก่อนนะ
เฮ้ยที่จริงเรามีสามคนนะเนี่ยเพราะว่าเคเจ็ดไม่
เอาปั้นกัน
เดี๋ยวว่าทำไม
เกี่ยวเคเจ็ดมันไก่ไม่นับ
ตีเบาจังลืมกด597
ใช่เหรอ
เอ้ยผมแก้ผมเลยแก้ผมเลยดิ
เฮ้ยแก้ผมกูดาว <laughs>
อุ้ย
แก้
อยู่ไหนวะ
อุ้ยอุ้ย
ผมแก้ผมแก้ผมแก้แล้วผมแก้
อยู่ไหนวะ
เออได้ละได้ละ
แล้วผมแก้แล้วผมแก้แล้ว
เฮ้ยโยโย
สวยสวยสวย
โอเคโอเคไป
สวย
นี่น้อยนี่น้อยแก้แล้วต้องแก้ละ
นินเด็กนินน้อยนินน้อย
นินเด็กนินเด็ก
เฮ้ยผมใกล้ข้างแล้วใกล้ข้างแล้วเอ้ยรวมรวม
ใส่ตัวเองไว้หน่อยนะ
เออนี่เด็กร่วง
เอ้ยแอเรียแอเรียแอเรียหลุด
ไอ้เองไม่ข้างเว้ยเองไม่ข้าง
เอาเฮงเหรอ
เองไม่ข้าง
เอายิงอยู่
อุ้ยผมก็ไม่ข้างอะดิชิบหายละ
แต่มันวิ่งว่ะ
อ่ะผมเก็บลูกแก้วอ่ะ
เฮ้ยแต่แอเรียอยู่ด้านหลังนะจันเป้ไม่ข้างด้วยเอ้ยข้างบ่
ได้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 เลยก็ได้
ข้างปะเฮ้ยเฮงเฮงตายยัง
ต้องแก้ละ
ไอเฮงตายเหรอพี่
ครับ
ยัง
ใช่ไหม
อ้าว ผมไม่ได้มองจอ
ยังไม่ตาย
ไม่ตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตาย
ตาย
ตาย
แล้วครับ
ยิงนินเด็กอยู่
ตายตายพี่ตาย
อ้าว
นะนินเด็กอยู่นะ
ตายตาย
ไม่ดูเหมือนกันเมื่อกี้
ตายแล้ว เอารถสกันนะพี่
เมื่อกี้ผมมัวแต่ดูแอเรีย
ยิงนินเด็กนินเด็ก
นี่เด็กเหรอโอเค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 
เออล่วงละล่วง
ลงละ
ลวงแล้วทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
ละโทษกันได้
จานต้อมผมแก้ให้ละเอ้ย
จานต้อมผมแก้ให้แล้วผมแก้แล้วมา
ผมแก้ตัวเองเมื่อกี้นี้
โอเคโอเค
ผมแก้ให้อีกแล้ว
ขอบคุณครับ
ประกันอยู่นะ
เฮ้ย
ต้องผมดูอยู่แก้แล้วต้อง
ดิวผมหน่อยนะดิวผมหน่อยนะสวยสวยเลยสวยเลย
แก้ละแก้ละ
ผมพิษทศกัณฐ์
อันนี้
ผมเอาหมอแก้ผมเอาหมอแก้
ไอ้โทษกันแตก แก้ต้องหน่อยแก้ต้องหน่อย
อ่ะแก้ผมแก้
โอเคนิดน้อย
โอ้ย
อุ้ยแก้ผมคูลดาวน์อยู่อะ
ไอ้นินน้อยนินน้อยพี่นินน้อย
ไอ้ผมแก้ได้แก้ละ
ตาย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 นินน้อยน้อยน้อย พี่เห็น area ป่ะเห็น area ป่ะ
เห็นเห็น
เดี๋ยวนินน้อยตายเอาหาอะไร
เออมัน ไม่นี่ว่ะ
แอเรียไม่ข้างวะ
เฮ้ย area
เออ
แอเรียไม่ข้างวะ
อ่ะพี่ลูกแก้วมีอ่ะ
เจ็บนะเจ็บนะบอกเลย ยังไม่มีแก้
อ่ะ ไอ้นี่แก้วมีแก้วมีแก้วผมมีแก้วผมมี
ยืนสู้ ล่วงนะ
เออ
เอาเร็วเร็วเลย
ไปเลยเอาเลย
เอาเร็วเลยแก้วผมมีแก้วผมมี
เออล่วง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 
โอเคล่วงล่วงล่วง
สวย
ล่วงเอาใครครับ
เออหนึ่งน้อยหนึ่งน้อย
นิดน้อยนิดน้อย
นินน้อย
รวมเอ้ยเอารวมไม่ได้ติดปรสิต
นี่ไปไหนล่ะ
นินน้อย
วิ่งมันเก่งอย่างพวกเรา
อ่ะ
มันต้องรวมว่ะนินน้อยนี่
เนี่ยใครโดนบอกนะ
ล่วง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 
ล่วง
เออใช่ต้องรวมแต่รู้
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์รวมไม่ได้
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
เอา
รวมเขาไม่ตาย
เฮ้ยพี่จันแล้วโอ้โห
กันวิใช่ไหม
ใช่เขาใส่กันวิรวมไม่ตายแต่นินน้อยอะตาย
เอายิงธรรมดาได้
ใครโดน
แล้วใครเป็นคนต้นคิดเลขนินน้อยเนี่ย
ต้องแก้มันไหมเนี่ยไอ้
<laughs> ทำให้ผมติดเลยเนี่ย
จัน ทศกัณฐ์นะเรียบร้อยล่วงล่วงล่วง
ไม่รู้จะเรียก
ไม่รู้ว่าผมติดวะ
แอเรียแอเรียแอเรีย
มัน
อ้าวเหรอผมอ่านชื่อเขาไม่ออกเลย
เฮ้ยนี่ กลับไปเอานินน้อยกับนินน้อยพี่นินน้อย
นินน้อยเหรอ
ไอ้อะไรไม่ข้างอะไรไม่ข้าง
แอเรียไม่ข้างนะ
อ่าเรียเรียเรีย
เอาดิเอาดิ
อะไรอะ
โอ้โหผมค้างอยู่ด้วย
อ่ะแอเรียเรียผมพิษซ้ำ
8,000
สวย
อ่ะพิษซ้ำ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 
หมอมึงมาทำไม มึงจะมาทำไม
อ่ะพิษ อีกทีพิษอีกทีพิษทีอ่ะ
สวย
อุ้ยไม่หมุนแล้วทีวะเนี่ยผมอะหมุนหมุน หมุน
อ่ะล่วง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 
เอาแตกแตก นิดน้อย
นินน้อยรวมรวมรวม อืม
นิดน้อยนิดน้อย อ่ะล่วงล่วงไอเฮง
นินน้อยต้องรวมเหรอ
แล้วกันแล้วกัน
ไอเฮงไอ อ้าวทศกัณฐ์พี่ผมพิษใส่เฮงไปแล้วให้มันแก้
แล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
ไอ้เงินข้างไอ้เงินข้าง
อ่ะผมให้มันแก้ผมให้มันแก้
หมอมันหมอมันเห็นไหม
อืม
วิ่งมาพี่อะไรหมอ
ทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์
ทศ
เนี่ย
ทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
กัณฐ์ ทศกัณฐ์
แอเรียไม่ข้างเลยนะ
14,000 โอ้ไม่ร่วงทศ
ไอ
อ่ะ
กัณฐ์
เรียต่อเลยไอเรียต่อเลย
ล่วงล่วงแอเรียแอเรียแอเรีย
แอเรียแอเรีย
ผมไม่มีแก้วพี่เป้จะไหน
พี่โจพี่โจ
โอเคโอเคผมตีธรรมดาไปพี่เดี๋ยวผมรอ
ยิงอยู่ผมยิงอยู่
เนี่ยผมตีอยู่
สวนผมเดี๋ยวผมรอสวน
ตีอยู่
เฮ้ยผมโดนพิษผมแก้ตัวเองผมแก้ตัวเอง
ยิงเดี๋ยวผมไม่มีแก้นะ
พี่เราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนเป้าพี่
เฮ้ยเขาข้างแล้วเปล่าวะ
อ่ะแกให้ละใครวะน่ะผมเริ่มเลยอ่ะ เอาตัวกัดแล้วนะผมพิกตัวกัดละ
เอาใครครับ
ทศกัณฐ์พี่ทศกัณฐ์
ผมจะกระไรโดนเหรอ
เอาแกให้เอา
ใครโดนบอกผมด้วยนะผมมีหมอแก้อยู่ขนจักรแร้ผมแก้
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์คนละแร้โดนคนละแร้โดน แก้วละแร้
แก้ขนจักรแร้ผมแก้
พี่ทศ
เฮ้ยยิง
อีกแล้ว
กัณฐ์เนี่ย
ยิงยิงตีเด็กลาวดิครับจะตีผมทำไมเนี่ย
เออขนจักรแร้แต่ของดีเอาเลยเอาเลยเอาเลยสักขนจักรแร้แหละ
อ่ะแก้แล้วกู แก้
ผมอุตส่าห์ล่อมาให้ตีเด็กลาว
ทศกัณฐ์นะพี่ทศกัณฐ์นะ
กูพี่ทศกัณฐ์หน่อยกูเอ้ย
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์อ่ะพี่อยู่พี่ลูกแก้วผม
เอาสักกันนะ
เฮ้ย10,000
ลูกแก้วผมเพิ่งมาพี่หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้กูแก้ให้แล้ว
ขอบคุณครับ
เอา
เฮ้ยเขาไม่ร่วงสักทีอะผมแบบ
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์น้องพี่ทศกัณฐ์ แก้วไม่พอ
ลูกแก้วหมดอ่ะพี่ตอนเนี้ย
อ่ะพี่แล้วเลิกกันละ
ยิงอยู่ยิงอุ้ย
ล่วงล่วงไอ้ยังไม่ล่วงนี่หว่า
ผมในร่วงดิ
เอากูแก้ให้เอาอีหนูน้อย ไม่น้อยนะผมสามตัว
ไอ้บัฟหมดเอาไม่ใช่วะอะไรหมดวะ
อ๋อผมไม่ข้างนี่หว่าเอ้ยผมแก้ให้ละ
โอ้ยันโบราณหมด
น้อย
เหี้ย
ทศกัณฐ์นะผมพี่ทศกัณฐ์อยู่นะพี่
ยัน เอายิงอยู่ทศกันอยู่
แล้วกันโดดแล้วกันโดด
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
แตกแตกแตก
แตกแตกไอ้นินน้อยนินน้อยนินน้อย
แตกน้อย
นิดน้อย
พี่เราปั้นเดี๋ยวนะ
เออผมข้างแล้วผมข้างแล้วเอ้ยนี่น้อยเดี๋ยวผมรวม
พี่ที พี่ทีพี่ที
ผมข้างเออผมรวมอยู่ผมรวมนิดน้อยอยู่
รวม ร่วง ร่วงแน่นอน ร่วงแน่นอน
อ่ะ
ร่วง
ปั้นปั้นปั้นหน่อยพี่ปั้นหน่อย
เอาใครแอเรียเหรอ
แอเรียแอเรีย
เห็นหมอนปะ
เดี๋ยว
แอเรียแอเรียก่อนแอเรียก่อนแอเรียเฮ้ย
อุ้ยแอเรีย
มึงมาฮิวอะไรตรงนี้
เอาดี เอาดี เอาดี
แอเรียนะพี่แอเรียนะ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
เอาดี เอาดี
เฮ้ยไม่หมุนนะพี่นะผมอะ
อืมเอาดี ไอ้เหี้ย
เอาติดฐานแล้วหมุนหน่อยเอา
แอเรียแอเรีย
ยิงมันไม่เข้า
พี่ยิงใครแอเรียอยู่ปะ
มันข้างเลย มันอะไรอยู่มันข้างเลย
คือเมื่อกี้มัน เหมือนจะไม่ข้างเอ้ยผมลืมตีเอ้ยมันเอาหมอมาแก้ผม
ไอ้มัน
เฮ้ยพี่เราต้องกลับไปลูซิเฟอร์พี่
เอาแม่ทัพลอย
เออเอาลูซิเฟอร์งั้น
แก้ให้นี่หน่อยดิ คะแนนแม่งคะแนนแม่งฉีก
เอ้ยผมโดนแน่เลย
ดูอยู่นะ ดูอยู่นะ
รูนะรูนะพี่ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
อ๋อว่าละ ผมล่วงละ
อ่ะลูซิเฟอร์
ร่วงร่วงร่วง
ผมจักรแล้
ล่วงดินน้อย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 
น้อยน้อย
นิดน้อยเดี๋ยวผมรวมเอา
ขนจักรแล้ผมแก้โอ้ไม่ทันว่ะ
ขอบคุณครับ
แก้ละแก้ละผมแก้ละโอ้
อ่ะผมพิดซ้ำพิดซ้ำพี่พิดซ้ำอ่ะล่วงล่วงแอเรียแอเรียแอเรีย
ครับร่วงร่วงร่วง แอเรียเหรอ
อะไรอ่ะเอ้ยหมอมันทีนี้หมอทีนี้
แอเรีย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมตีให้
หมอไม่เข้า ไส้เหลือเกิน ไม่ร่วงหรอมึง
ลูกแก้วผม
เฮงข้างปะเฮงไม่ข้างเหรอข้างปะ
เอาดิ ยังข้างอยู่ยังแดงอยู่เห็นแดงอยู่
ข้างอยู่เหรอ
แอเรียพี่แอเรีย
เอาแล้วกันก่อนแมนต้อมโดนว่ะ
อ่ะได้ได้ ได้ได้พี่
ล่วงไปละ
อ๋อ
ต้องแก้ให้นี่แหละ
ทศกัณฐ์นะผมเอาทศกัณฐ์อยู่นะ
มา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 
แล้วกันนะทุกคน
เอาสักกันนะ
ผมตีอยู่
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ เฮ้ยเข้า warp ผมพิษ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 พี่พิษ
ไอ้ยมัน ไม่ข้างนะแอเรีย
ไปพี่เอ
อุ้ยทำ
แต่ว่าตัดหมอ
า
ไมผมร่วง
ก่อน
แอเรียแอเรียแอเรียแอ
แล้ววะ
ตัดหมอก่อน
เรียพี่
เอาแอเรียปะ
แอเรียแอเรียแอเรีย
ต้องตัดหมอก่อน ดูใครโดนใครโดนใครโดนบอกนะ
5,000อุ้ยผมโดนว่ะคิดอยู่โดนร่วงอะน่าจะร่วง
แก้ให้พี่บูแก้ให้แล้ว
ยังไม่แก้เลย
พูดอะไรวะ
เอาผมกดแก้ไปแล้วเมื่อกี้ตายก่อนเหรอ
ยังไม่ติดเลย
เอาใช่เหรอ
เชื่อหมอมัน หิวเหี้ยหน่อย กูวับหมดว่ะกู
เฮ้ยคะแนนเขานำว่ะพี่ต้องปั้นว่ะต้องปั้นว่ะพี่
วับไปหน่อยใคร
ไม่เป็นไรแพ้อยู่แล้วจะเอาไอเรียตอบป่ะหรือว่าไงบับแล้วจันเป้
วับไปหน่อยใครใคร ต้องแตก
ดูทศกัณฐ์นะ
แล้วกันแล้วกันแล้วกันก็คะแนนเพิ่มได้
พอสกันใช่ไหม
ทศกัณฐ์ย้ำเลยย้ำเลย
แก้
พี่ ทีนี้ก็โดนบ่อยอย่างไงแม่ทัพเนี่ย
อืม
14,000ไม่ร่วงโอ้โห
เอา เอา
ก็หมูแก้ให้
ผมแก้ตัวเองเมื่อกี้นี่แก้ผมหน่อยนะ
ลูกแก้วลูกแก้วผมหมด ลูกแก้วผมหมด
แก้แล้วเมื่อกี้ เออร่วงเอาแอเรียไหม
ล่วงล่วงล่วง
เออ
หรือว่าอะไร
นิดเล็กจ้ะ
หมอมันอะหมอมัน
แอเรียเลย
อุ้ยผมแก้ตัวเองไม่ทันว่ะ
หมอมัน
ชนะโอ้โหสวย
อุ้ยอ้าวชนะด้วยรอบนี้เว้ย
เราได้ลูซิเฟอร์ตัวสุดท้ายเมื่อกี้พอดีไงพี่
ชนะใสๆนะนี่นะ
อืม
ต้องพยายามเหลือกไปยิงหมอมันหน่อย
แต่
ไม่ได้โกง